มีโอกาสที่คนคนไปกาลำดับที่สามกับสี่เนี่ยจะสวิงคะแนนให้กับบิ๊กแจ๊สไหมคะ
นะครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับนะครับ
ไม่ไม่รักเลย ไม่รักบิ๊กแจ๊สเลย
คือผมผมจะบอกว่าคนที่เขากาลำดับสามสี่เนี่ยนะครับเขาก็มี F เขาก็เป็นผู้สนับสนุนตัวผู้สมัครใน
ค่ะ
ในเชิงบุคคลนะครับแต่ผมเรียนว่าคะแนนทั้งสองท่านก็ไม่ได้มากพอที่จะทำให้บิ๊กแจ๊สชนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ผมก็คิดว่าก่อนที่จะไปหวังให้เขามากาให้เนี่ยนะครับก็คิดว่าบิ๊กแจ๊สนะครับก็ต้องก็ต้องออกแรงทุกวิถีทาง
ค่ะ
นะครับเพื่อให้คนมาใช้สิทธิ์ออกมาให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับท่านอาจจะเลือกอนาคตที่ติดลมน้ำท่วมไม่มีใครมาช่วยแก้ปัญหาก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
ค่ะ ค่ะอืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับถ้าเลือกคุณชาญมาเนี่ยโอกาสที่คุณชาญจะได้เป็นนายกอบจเนี่ยต้องบอกตอนนี้ต่ำกว่าศูนย์นะครับคือติดลบ
<laughs> อาจจะไม่ให้เขาสัก
นะครับ
ศูนย์จุดห้า ติดลบเลยเหรอคะ
ไม่มีทางเลยฮะเพราะว่าหลักเกณฑ์กระทรวงมหาดไทยเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับทันทีที่กกต.รับรองผลเมื่อไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็ต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อนั้น
ค่ะ